ปินปิน ผมพูดกับเสรีเตมีเวกไอ้นี่ ไอ้ผม
เฮ้ยจริงเหรอเซรีเลย
พี่ พี่เสรีแล้ว
จริงเหรอ
อ๋อไม่รู้จักครับไม่มีในบทเรียน
แล้วท่านให้พี่อีกไหม
ท่าน มึงก็ถามไปเรื่องบางเรื่องผมก็อยากตอบนะแต่ไม่สามารถออกอากาศได้ ชอบดูลายมือก็แบบ
จะได้แบบหลอกแตะอังจับมือหญิง
อันนั้นคือประเด็นแต่นี้ผมก็เลยศึกษาเรื่องเลขอย่างรักเกิดวันที่อะไร
สิบ
พี่หมูพี่หมูเกิดวันที่อะไร
สิบสี่
อืม
อย่างเลียวพุทธเนี่ยเกิดวันที่อะไร
หนึ่งครับ
นี่ service mind ดีมากเขา service mind แต่อีกสัญญาหนึ่งเขาต่อต้านเลย
พุฒรักหมู สามกู๋บันเทิง ออนไลน์ออนไลน์ เย่โอ้ย
Thank you Thank you
โอ้ย โยเอ
หยุดอาการขยับเหงือก
โอเค ใช่ก็ก็มีครั้งหนึ่งก็เจแซมก็เชิญไปเป็นรับเชิญ
ครับ
ผมก็ไม่เคยรู้หรอกว่าวิทยาการขยับเหงือกตอนนั้นเขาทำรายการลักษณะไหนแต่เขาจะแกล้ง ผมก็โทรไปบอกว่าถ้าจะแกล้งแกล้งให้หนักนะ เขาก็เลยจัดเต็มอัลบั้มเลยว่าแกล้งให้หนักก็คือว่าที่ผมไปเล่น
พี่โดนอะไรมั่ง
คือผมก็ก็เล่นแล้วก็เขาเขาเชิญคุณหญิงมาคุณหญิงก็มากับลูกสาวแล้วก็มีทอสออยู่สองคนคอยวออยู่
อ่า อ่า ก็คือเป็นผู้ชม
ก็สนุก เป็นผู้ชมเหมือนว่าแล้วก็แล้วก็
คุณหญิงเป็นผู้ชมเหมือน
แต่ที่จริงคือหน้าม้า
อ่า
หน้ามาแล้วก็เขาก็นั่งกันอยู่นักเรียนก็นั่งไอ้นี่นั่งอยู่ข้างหน้า พอเสร็จปุ๊บผมก็เล่นเล่นไปสักปุ๊บ อดุลภาวิไลเขาก็ไปเชิญลูกลูกสาวเข้ามา
อืม
มันเหมือนมาอ้ำอ่ะลูกขนาดลักษณะมาอ้ำ
อ๋อน่ารักน่ารัก
น่ารัก
น่ารักอ่ะโอเคมาปุ๊บเออเอามือของลูกสาวมาให้ผมจับจับจับเลยจริงๆผมก็จับผมไม่ได้คิดอะไรก็จับไปจับมาแล้วก็ปุ๊บแม่เขาลุก เขาชี้หน้าผมอ่ะ
เออ
นี่เธอเป็นใครจับมือลูกสาวฉันอ้าวโอ้ยเหี้ย
อ้าว
งานเข้าแล้วกู
เออ
เธอรู้ไหมฉันเป็นใครเธอเป็นใครเทปนี้ออกอากาศไม่ได้เดี๋ยวฉันจะฟ้องทั้งหมดเลยเอาละตอนนี้
งานใหญ่เลย
เออ
หน้าเหลือหน้าจากห้านิ้วเหลือสองเหลือประมาณเซนหนึ่งแล้วก็นั่งคิดโอ้ยกู ในใจอะคิดอยู่แล้วว่าเนี่ยมารายการแล้วก็ทำให้รายการเขาเสียหาย
อ่า
คือเสียหายเกิดจากเราไปทำละลาบละล้วงกับลูกสาวเขาแล้วมันไม่ดีไอ้ทอสอก็ว่าเดี๋ยวมันไม่มีปัญหาเดี๋ยวเอารถมาเลยทหารมาตำรวจมาไป
เออเออ เออ
เฮ้ยเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยวะเฮียเครียดแบบเครียดเลย ผมก็บอกว่าไม่เอาผมก็นั่งอยู่นั่งอยู่ก็บอกโอเคครับขอบคุณที่กินสีมากครับก็
อ่า
เขาบอกเขาเฉลยแล้วนี่เป็นการไม่เชื่อเรื่องจริง กูไม่เชื่อเรื่องจริงมึงอย่ามาโกหกมึงเอาใจกูเพื่อให้กูสบายใจไม่จริงมึงไปแกล้งครับไม่จริงไม่ก็เอาคุณหญิงขึ้นมาถึงแบบโอ้เขาแกล้งเราก็เลยรู้สึกว่าเขาเล่นเกินจริง
เออ เออ
เหมือนจริงเกินไป
อืม
เออ
จนผมเข้าไปหลวมตัว
เออ
เออ
ในกติกานี้แล้วเสียเสียฟอร์มมาก
เออ
ซึ่งเราเองก็ไม่อยากเสียฟอร์มไงเราจะเป็นอยากจะซ่าโอ้โหซีดปีดปีด
จากซาซาเป็นซีดเลย
แล้วหลังจากนั้นอีกหกเดือนเอ่อเอ่อเอ่อ เจ เอส แอล ก็เชิญเข้าไปอยู่ในรายการยุทธการขยับเมืองเป็นเสนาไป
ก็เป็นเสนาเป็นหนึ่งในเสนา
เราทุกคนก็มีเหงือก มีแล้วกลัวกันอยู่ใหญ่ จะคล้ำจะดำจะแดงจะแห้งจะบานอย่างใด ยิ้มกันไปก็เหงือกเรา
ไปเล่นกับเขาเขาก็ไม่ได้เข้ากับเขาเขาก็ประชุมกันไม่อยากกับผมอยู่
เออ
ทำไมอ่ะ
มุกเหี้ยอะไรเนี่ย
เออ
นึกออกไหมเราก็มีมุกของเราเราก็เล่นของเราไอ้นี่ว่าตลกเขาไม่ตลก
เออ แต่ว่า
แล้วเป็นอย่างเงี้ย
แต่ว่า
อันเนี้ยตลก
แล้วผู้กำกับเขาให้
เฮ้ย
ไอ้เนี่ย
มาอีกไหม
ไม่แต่เด็กศิลปะด้วยกันมันจะมองว่ามัน
ผู้กำกับเขาให้มาอีกไหม
เขาก็ให้มาแต่พี่บอกว่าพี่มีแล้ว
ตลก
พี่มีแล้วจะให้อะไรก็ซ้ำซาก
เออ
ให้มาเยอะแยะแล้ว
เออ เนี่ยผมเห็นว่า
ไม่ออก
โดนทุกช่วงชีวิตเลยนะ
ใช่ แล้วมีมีอยู่ที่ปีตอนตอน
ไม่ขาดสาย
ตอนปีห้าตอนปีห้าตอนผมเรียนอยู่ศิลปากรน่ะ
เออ
ผมไปเอาสีไปจะไปเอาสีไปสีก็จะมาไปทำงานศิลปะ
เออ
ขณะขี่มอไซค์ไปเนี่ยก็โดนตำรวจเรียกเรื่องเรื่องกระจกใช่ไหมอ่ากระจกผมก็โอเคโดนใบสั่ง
เออ เออ
ผมก็ขับรถมอไซค์ไปไปไปที่วงเวียนใหญ่ ขณะที่วงเวียนก็รถติดอยู่ แล้วไอ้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 รถเมล์มันอยู่นี่แล้วเครื่องมันอยู่ข้างหลังอะมันก็เป่าล้อชิบหายเลยแล้วก็แบบ รถก็ยังไม่ออกพอรถยังไม่ออกรถมันก็เร่งเครื่องเหมือนจะออก
เออ
ไอ้ข้างหลังบีบแตร ปินปิน ปินปิน ค่อย น่าเครียดมากกูไม่สนขี่มอไซค์ไม่มีได้แดกกูแน่ขี่ไปรอบไปรอบ อีกร้อยเมตรเจอด่าน
เออ
แล้วก็จอดจอดเจอเลยก็ใบสั่งเรียบร้อยไม่มีอะไร วันโว่สองหกสี่ จี แอล สีเขียวขับไปจอดปุ๊บกระจกรูดลงปั๊บผู้หญิงนั่งนี่ไม่หันมามองเลยผู้ชายบอกว่า ผมพูดกับเสรีเตมีเวกไอ้นี่ให้ผม
เฮ้ยจริงเหรอ
แม่งมึงเชื่อไหม รถเมล์ผ่านรถเมล์ผ่านไอ้เนี่ยฆ่าไม่ต่ำกว่าสิบศพ
ตำรวจมารุมขนาดนี้
กลุ่มขนาดนี้
มีคดีอุกฉกรรจ์แน่นอน
โอ้
เสรีเตมีเวท
ครับ
เสรีเลย
พี่ พี่เสรีแล้ว
จริงเหรอ
ตอนนั้นเป็นผู้กำกับเมืองชล
อืม
ผมก็ไปที่สนบางยี่เรือก็มีนายตำรวจนั่งหลังผมแล้วผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่สถานีตำรวจ เขาก็ถามไอ้น้อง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 เรียนที่ไหนผมเรียนอยู่ศิลปากรครับอ๋อพวกปัญญาชนนี่ไอ้น้องเออน้องน้องรู้เปล่าเนี่ยน้องเนี่ยกล่าวให้ให้มนุษยวาทเกี่ยวกับอย่างเงี้ยเขาเป็นผู้กำกับเมืองเมืองชลนะพี่เสรีไดวิเวบอกตำแหน่งเรียบร้อย
ตอนนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าผู้การ
เป็นผู้การ
ผู้การผู้การอยู่อยู่ที่เมืองชล
เออผู้การ
ไอ้เรากลับไป รู้จักไม่รู้จักพี่เสรีเตมีเวท อ๋อไม่รู้จักครับไม่มีในบทเรียน
โอ้โห
โอ้ไอ้ข้างหลังจากมิตรเป็นศัตรูเลย
เออ
แม่จะกระทืบเลยนึกออกไหมมึงนี่มึงนี่มึงนี่ควรจะโดนอะไรเงี้ย
เออ ก็ควรจะรอดแล้ว
ไอ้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 เราเองก็อารมณ์โมโหนึกออกไหมแต่เราก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรหรอกเรามีความคิดว่า เอ้เราก็แบบเราก็พูดไปเพราะว่ามันโมโหร้อนอ่ะอากาศมันร้อน
เออเออเออ
โอ้โหแล้วนี่เขา
เลย
แต่
เออ
ไปเจอที่รายการสี่ทุ่มแปดก็ไปไปอธิบายให้แกท่านฟัง
เออ อ๋อได้เจอกันจริงๆหลังจากนั้น
เจอเจอแล้วใช่อันนี้คือ
แต่ก็ไม่ถือโทษเอาความ
แล้วท่านจำได้ไหมแล้วท่านจำได้ไหมพี่ตอนที่พี่ไป
ไม่ได้แต่ไม่ได้จำมาจำได้ตอนตอนตอนหลังที่ได้ออกรายการนะแล้วจริงๆแล้วแล้วท่านเสรีเนี่ยเป็นเป็นรุ่นเดียวกับพ่อรองรองข้ามูลคดีเป็นตำรวจนะตอนนั้น
อืม
อ๋อเหรอ
เป็นก็รุ่นเดียวกันรุ่นเดียว
เหรอฮะ
อ๋อรุ่นเดียวกันเหรอ
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
อ๋อ
แกก็เลยอธิบายว่าจริงไม่มีอะไรหรอกมันก็สนุกงี้แหละไม่มีอะไรหรอกก็เลยตอนเจอกับ
แล้วท่านให้พี่อีกไหม
ท่านไม่ให้เราพี่ให้ไปแล้ว มึงก็ถามไปเรื่องบางเรื่องกูก็อยากตอบนะแต่ไม่สามารถออกอากาศได้
โอเค เออ พอพอเฮ้ยเพราะว่ามาปุ๊บนี่ไอ้ติ๊กจะไม่อยู่เลยนะไม่ถึงเทปเลยนะ
เออ นี่แหละก็เรื่องราวที่เล่ามาแล้วก็ตอนหลังตอนหลังผมก็ไปไปไปสนิทกับฝ่ายการตลาดของของเจแซล
อ่า
ครับ
แล้วก็ก็เขาก็เขาก็ชอบการแสดงอะไรเงี้ย ก็เลยสุดท้ายก็ ปีสามสามแปดคุณแดงก็ให้มาทำรายการเองชื่อรายการห้าเจ็ดดาวห้าเจ็ดดาวเป็นพิธีกรแต่ห้ามเอาเสนามาผมก็เลยเอาผมผมกับจตุรงค์มาเล่นแล้วก็ผมก็วางเรื่องวางวางรายการทำรายการเอง
อืม
อันนี้เหมือนเป็นจุดเริ่มของการที่เป็นบริษัท
แข่ง
เป็นบริษัท
ที่ ผลิตรายการ
อ่าเป็นผู้จัดเป็นอะไร
ใช่ใช่แต่ว่าผมเคยทำก่อนหน้านั้น
ครับ
รายการจี้เส้นน่ะเคยได้ยินไหมจี้เส้นเอาตลกมาเล่นนะตลกมาเล่นน่ะ
เออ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 
มีผมมีพี่โน้ตมีเอ่อเสนาเพชร เป็นโปรดิวเซอร์กันแล้วก็ทำรายการนี้ขึ้นมาแล้ว
เออ
อืม
ก็เสร็จปุ๊บแล้วผมก็มาทำ ทำรายการสืบเสด็จสืบเสด็จก็หมายถึงว่าเอาเอาเอานักสืบมาแล้วก็มาวางว่าคนไหนตัวจริงคนไหนตัวปลอมอะไรเงี้ยสมัยนู้นนะ
อ่า
แล้วก็ทำรายการ ห้าเจ็ดดาวแต่สมัยนู้นก็ทำก็สนุกสนานกัน
แล้วทำไมถึงมาร่วมกับพี่กิ๊ก
ก็มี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 วันหนึ่งก็บอกว่าเออทำแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำแล้วก็มันมันมัน
ทริปเปิลทู
มันน่าจะมาทำมันน่าจะทำเองนะมันมันมีหลายอย่างมีมีหลายอย่างที่ทำให้ให้ให้เกิดเกิดเกิดสิ่งการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ครับ
ก็เลยโทรไปหากิ๊กกิ๊กก็เลยแบบว่าโอเคมาทำงานกันมาทำงานแต่กิ๊กก็มีสัญญาอยู่กับ Workpoint เราก็มีเจแต่ก็เรามาร่วมร่วมกันในปี สี่สิบ เลยตั้งชื่อบริษัทที่บรรทูที่บรรทูก็หมายถึงว่ารวมกันได้หกเพราะฉะนั้นหกเรื่องเกี่ยวกับศิลปะแต่บอกว่านะผมจะเอาศาสตร์เหล่านี้มา
อืม
mix กับบริษัทให้มันให้มันให้มันมีความเป็นเป็นศิลปะ
เออ เออ
ผมใช้ศาสตร์ที่ผมศึกษาเรียนมาแล้วก็มาร่วมกันแล้วตั้งชื่อบริษัท
อื
Triple two
อันนี้พี่พูดถึงศาสตร์โหราศาสตร์
เล่นโหราศาสตร์เรื่องเลขเรื่องเลขเรื่องเลข
อันนี้อันนี้เรื่องเรื่องเลข เดี๋ยวเราจะจะ
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วตอนปีปีปีสองหกตอนผมเข้ามามา มามหาลัยใหม่ๆชอบดูลายมือ ไปไปไปดูลายมือแล้วก็
ใช่ไหม
จะได้แบบหลอกแตะอังจากมือหญิง
แบบ อันนั้นคือประเด็น
อันนี้จริงๆเริ่มต้นอย่างนี้จริงๆเลยใช่ไหม
ไม่ใช่คือผมอยากรู้ผมอยากรู้ว่าเส้นลายมือมันเป็นเป็นยังไงแล้วก็มีอาจารย์โก้แหละที่
อ๋อ ครับครับ
อ่าครับ
อาจารย์โก้เนี่ยเป็นคนบอกดูเรื่องลายมือแล้วผมก็บอกอาจารย์รู้ได้ไง ผมก็ผมไปหาหนังสือมา แต่ว่ามันอ่านไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าเราเราไม่มีใครอธิบายว่าไอ้เส้นนี้คือเส้นอะไร
อืม
มันอ่านจนแบบจำแล้วก็จำแล้วไอ้ความหมายนี่คืออะไรความเราเราเราได้ก้อนนั้นมาแล้วเขาจะดูมือซ้ายหรือจะดูมือขวาดีเราก็บอกว่าถ้าเป็นตรรกะหมายถึงว่าเราเขียนถนัดมือไหนถ้าเราถนัดมือขวาเราก็ใช้มือขวาเป็นตัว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 บอกว่าไอ้เนี่ยมือขวาเนี่ยบอกบอกสัญญาณมือซ้ายหมายถึงชาติกำเนิดมือขวาหมายถึงอนาคต
เป็นตัวหลัก
เราก็ใช้สัญญาณนั้นมาจับเอาสัญญาณนั้นมาจับว่าเอ๊ะแล้วงั้นจะดูมือไหนแล้วมือนี่บอกเรื่องอะไร มือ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 ซ้ายบอกอะไรมือขวามือมือขวาบอกเรื่องตรรกะตรรกะหมายถึงเหตุและผลสมองซีกซ้ายจะส่งสัญญาณมือมือขวาส่งสัญญาณมาเซลล์เลี้ยงสมองมาอยู่ สามพัน เซลล์แต่สมองซีกขวาส่งสัญญาณมามือซ้าย สองหมื่นห้าพัน เซลล์แต่เราไม่เคยใช้อันนี้เรื่องจินตนาการเรื่องตรรกะหมายถึงว่าสามีภรรยากันแต่งงานกันแล้วก็ถามว่านี่เธอไปไหนมาเธอกลับมากี่โมงเธอไปไหนมาเธอไปดิอันนี้พูดถึงเรื่องตรรกะต้องมาวางเงื่อนไขตอนเธอเป็นตอนเธอไม่แต่งงานฉันเธอแต่งเป็นอย่างนี้พอเธอแต่งงานแล้วเธอเป็นอย่างนี้เธอเนี่ยมันมันสร้างเงื่อนไขคือไอ้นี่คือตรรกะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ใช้สัญญาณมือขวาในเรื่องของตรรกะพวกพวกพวกนิติศาสตร์รัฐศาสตร์สถาปัตย์วิศวะ พวกพวกเหล่านี้จะเรียนคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์ก็จะบวกเรื่องการบวกเรื่องอะไรเรื่องคำนวณเพราะฉะนั้นจะฝังชิปเรื่องนี้ไว้อยู่ในสมอง
อืม
แต่ว่าคนเรียนศิลปะมันเรื่องจินตนาการจินตนาการสุดท้ายมันอยากเป็นอะไร
เออ
สุดท้ายจะจบด้วยชีวิตจบไปเลยเพราะเพราะสุดท้ายของมนุษย์เนี่ยมันตายจากกันหมดแต่นี้ผมก็เลยศึกษาเรื่องเลข
อืม
ก็มานั่งวิเคราะห์ว่าคนเราเนี่ยมันมีเลขหนึ่งถึงเลขสามสิบเอ็ดใช่ไหม เราไม่สามารถจะเลือกเกิดได้เลยหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเนี่ย
หมายถึงในหนึ่งเดือนนะนะเดือนหนึ่งสามเอ็ดวัน
ในหนึ่งเดือนนั้นอ่าสามสิบเอ็ดวันแต่นี้มันมีอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ใช่ไหมก็แทนค่าได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีอยู่เจ็ดเลขแค่นั้นเอง
เออ
และไอ้เจ็ดเลขเนี่ยมันมีคู่มิตรคู่ศัตรูคู่ธาตุแล้วมาจับสัญญาณตัวตัวบนว่าตัวบนเขาเปิดสัญญาณอะไร
อืม
แต่นี้เราไปจับสัญญาณเสร็จแล้วก็ไปอ่านแล้วเราก็ใช้ใช้วิเคราะห์จากจิตเราว่าไอ้คนเนี้ยมันสัญญาณอะไรแล้วเราลองไปคุยกับเขาเนี่ยว่าเขามีสัญญาณนั้นอยู่หรือเปล่า
อืม
อ่า
แสดงว่าเราวิเคราะห์มันไม่ใช่เป็นการคุณเรียนใครก็เรียนเรียนได้หมดมันไม่ใช่แบบเป็นศาสตร์ที่พิเศษสุดยอดมันเกิดจากสถิติ
เออ เออ
และเรามาวิเคราะห์อย่างรักเกิดที่อะไร
สิบ
อ่าสิบสิบกำลังดาวเสาร์เลขเจ็ดอยู่หมดกำลังดาวเสาร์หมายถึงว่าประชาชน หนึ่งอยู่คู่เจ็ดมีเซนส์เราอาจจะป้อนนี้ก่อนนะเกิดวันอะไร
พุธ
เลขสี่เห็นไหมตัวเขาเองเป็นคนฉลาด ตัวเขาเองเป็นคนคิดการใหญ่ตัวเขาเองทำเกี่ยวกับประชาชนคนไร้ญาติดีเพราะสี่อยู่คู่เจ็ดอันนี้เราอาจจะป้อนนี่แค่นั้นเอง
นี่ไง
อืม
เป็นอย่างนี้ด้วย
แต่ว่าเราบอกเอาสมมติว่าพี่หมูพี่หมูเกิดวันที่อะไร
สิบสี่
สิบสี่นี่มีความฉลาดหนึ่งอยู่คู่สี่จะเป็นห้าอยู่นี่
อืม
มีห้ามีสิบสี่มีห้ามีสิบสี่มียี่สิบสามเป็นห้าหมดเห็นไหมเกิดวันอะไร
อืม
วันจันทร์
วันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์ นะจันทร์มีคนมีเสน่ห์พูดเก่ง
อืม
แต่ตัวเองทะเลาะกับตัวเอง ตัวเองทะเลาะกับสองอยู่คู่ว่าเป็นคู่ศัตรูแต่คู่ธาตุดิน
อืม
แต่ว่าอีกสัญญาหนึ่งเขาเวลาเขามีอีกสัญญาหนึ่งเขาเป็นพุทธพุทธแต่อีกคู่หนึ่งเขาเป็นคนฉลาดและเขาเป็นกุนซือดีเป็นนักวางแผน
อืม
สัญญาก็มีอยู่แค่นั้น
ครับ
เราก็อาจจะจับสัญญาแค่นั้น
อืม
อย่างเดียวพุทธเนี่ยเกิดวันที่อะไร
หนึ่งครับ
อ่าเลขหนึ่งเอาหนึ่งตัวตั้งวันอะไร
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์นี่ service mind ดีมากเป็นคนผู้หญิงเจอเขานะ
โอ้โห
นี่นะแบบว่านี่ฮะ
เออ
ทานี่นะฮะ
วันวันเนี้ยแสดงว่า
ตุ้ยเลย
หมดหมดไปกับตรงนี้เยอะใช่ไหมวันเดือน
เขา service mind แต่อีกสัญญาหนึ่งเขาต่อต้านเลย
เจอ
หมายความว่า
ยังไงต่อต้านเขามีสองสัญญาณ ไอ้หนึ่งอยู่คู่หกเนี่ยเขาเรียกว่าโสรสไอ้หกกำลังดาวอาทิตย์
อ๋อโสรส
ก็เราโสรสบริการรับใช้
โสรสสิบหกอ่ะจริงๆแล้วหนึ่งกับหก
อ่า ได้หนึ่งกับหกแต่หกกำลังดาวอาทิตย์นะ
เออ
ครับ
กำลังดาวเขาเวลาหนึ่งอยู่คู่หกก็เรียกโสรสบริการรับใช้ดีแต่ว่าอีกสัญญาณหนึ่งเป็นอังคารอังคารแต่อยู่คู่สามเนี่ยนักขัดแย้ง
อืม
เขาจะมีสัญญาณขัดแย้ง
จริง
ขัดแย้งกูเถียงทุกเม็ดไปไหนมาไม่ได้ไปไปไปนี่ไปมาไม่ได้ไปไป สัญญาเขาเป็นอย่างนั้น
เออ
ก็ไม่ใช่สิ่งผิดเนี่ยเขาสามารถจะเราจับสัญญานั้นมาแล้วก็มันวิเคราะห์อ๋อสัญญามันเป็นอย่างนี้เนี่ยมีเนี่ย
เฮ้ยแม่นนะคือไม่ไม่ใช่แม่นแบบคือพื้นฐานนี่ค่อน
เออ
ไม่จริงๆจริงๆแล้วเอาตัวเลขมาอ่านแค่นั้นเอง
ข้าง ใช่ไม่ไม่ผมจะบอกนี่นิดนิดหนึ่งผมเคยเล่นกับเอ่อนักพากย์เก่าอาสมจินธรรมทัศน์
อ่า
อ่า
อาสมจินดูลายมือ
อ่า
บอกผมไม่ได้เก่งเลยหมู ผมก็แค่เหมือนคุณคุณอ่านภาษารัสเซียออกอ่ะ
อืม
คุณก็จะอ่านหนังสือเล่มนั้นได้
ใช่เข้าใจมัน
ผมดูลายมือได้ก็เท่ากับผมก็เข้าใจผมไม่ได้มีชามีอะไรเออ
ไม่มีไม่มี
แต่แต่เอาจริงแล้วศาสตร์พวกเนี้ยการที่เราจะเรียนรู้และเข้าใจและจดจำได้ไม่ใช่ง่ายนะ
ไม่ง่ายหรอก
มันต้องใส่ใจมันต้องรัก
มันมันจะมีมีมีความสนใจ
เออ
พอศึกษาจากเลขเสร็จมาศึกษาเรื่องลายเซ็น
อ่า
อ่า
ลายเซ็นบอกสัญญาณอะไร เรามาวิเคราะห์จากลายเซ็นว่าภาษาไทยมีสี่สี่ตัว พอนักคู่มีเงื่อนไขชื่อในฮงหิ่งเลยไงฮงฮงหิ่งอันนี้ก็บอกสัญญาณไหมหรือให้คุณเซ็นแล้วก็เปลี่ยนเลย
เส้นเลยเปลี่ยนเลย
ผมบอกมีผลกระทบกับตัวเขาด้วยนะ
เหรอ
ไอ้ลายเซ็นเนี่ยเป็นมันเหมือนโลโก้ โลโก้เวลาโลโก้กสิกรไทยโลโก้เบนซ์โลโก้ฮอนด้าโตโยต้าก็คือสัญญาณของลายเซ็นนั่นเองวงกลมที่ที่ที่เขียนจากแบงก์กสิกรไทยเมื่อก่อนไม่มีวงกลมใช่ไหมเป็นตัวแทนพระอาทิตย์
พุฒรักหมู สามกู๋บันเทิง
ออนไลน์ออนไลน์ yeah
Thank you.
โอ้ย
Thank you.
โอ้ย โยเอ